นี่ยังเนี่ย
เออเนี่ยมัน
เนื้อสัน เนื้อสันมัน
กินมาของเปล่า
อืม ยำยำ
กินมาของเปล่า เปล่ากินมา
มา
เดี๋ยวไม่ไม่มึงไม่เดี๋ยว
ไปที่ดีไปได้เลยโอ้นี่ครับตับ ตับหวานครับ นี่ครับ นี่ครับตับหวานครับสดๆใหม่ๆเลยไผว่าบ่สดเบิ่งนะครับโค้งอย่างครับนี่สดครับ เบิ่งหน้าครับ สดแท้นี่ครับคุยผ่าวิจารณ์ครับผู้คนนะครับ นี่ครับ บอมึงยอกกูกูบ่ทายกันแบบนั้น เอาโจโจโจมา
ใส่จูมัน ใส่จุจุจุ
เนี่ยครับ
จุ
สดๆร้อนครับ
จุหน่อยลุงเลย ลุงเลยลุงมึงเนี่ย
มามาครับมาครับ
มันจะลุงหมด
ถึงทั่วโลกเลยบ่นี่
ฮะ
แบบนี้ลงถึงทั่วโลกเลยบ่แบบนี้
ได้ครับผม นี่ครับตับสดครับ
ยังอ่ะ กินนึงมึงกิน
โอ้หวานเนาะ นี่ครับปอบดิบครับ
หวานเลย
หวาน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  มึงเอาเลยเอาเลย สดๆไหมครับ
เคยคือว่าบ่เคยบ่เคยกินจักเทื่อ ฮะ คือว่าบ่เคยกินจักเทื่อ
ให้นั่นนี่พวกบีมันพวกบีมัน
ได้ขวางเอ้ยเห็นเพื่อนกินอย่างงี้เขียวอยู่มากินเลยดึงหนา
คุยเรื่องมึงกูกัน
ได้ยินว่าเขาไปนี่แล้วกัน
เดี๋ยวกูมีแนวเชือกมึงหลายหม่องอยู่หลายอย่างอยู่หมด
เอามึงก็ของสั้นนี่ฮะมึง ตัวกูได้ดิ เออ เอามึง เสือกเสือก
นี่ครับว่ามันตายอย่างนี้นะครับบริขาดเนี่ยครับเดี๋ยวมันตายอย่างนี้ครับ เสือกมันกินอย่างเดียวแค่แค่ก็ตายเลยนี่
พยางต่ำโต
อืม
พวกปศุสัตว์ผู้มาตรวจก็เฮงหลาย
งัวงัวกินเสือกแขนตายครับ
เสือกข้าข้อ
เสือกข้าข้อตายฮะ
ตามที่จีบแหงของของ
อืม นี่ครับเนื้อครับ งัวกินเสือกเข็นข้อตายครับ บ่ได้ขาครับ
ปากเป็นฟันที่ปาก เอามันหนอกนี่นี่
สิฟังก็เสียดาย
ที่ไหนลงเฟซ คุณไปพี่กินหันกินนี่ว่ามีผัว ตาย
เมื่อฉีกเท่านี้เนาะ ส่วนไหนส่วนส่วนยังว่าสันยังว่าสันตัวนี้
ก็
ข้อ
ก็หอยก็หอย
อันนี้อันนี้ครับอันนี้เป็นเนื้อ สันบ่นี่
แม่นแม่น
เอาดิเอาพี่น้ำนี่ ยังก็ไง
ตัดเครื่องแน่นี่ตัดรถสับรถ
อ่าเอาเลยเอาเลย
โอ้
โอ้น่ะเบิ่งครับ
เอาอีกเอาอีกเอาพวดพวดพวด
เอามาได้กินยัง
เอานี่เอานี่ไม่ไม่นี่
นี่ก็ไม่ละ โอ้ยแก้วเขาหน่อยเถอะ
เออนั่นแหละ
ปาดออกจากกันส่วนดีมัน
มีแต่หญ้า
อืม
พริกพริกพริกขางไหม
ครับพี่น้อง
มันผมขับไปยังไงสันไหน
อืม
โอ้สันไหนกันยัง
จักแต่สันเสาก็สัน
อืมขมแห้งวะ ขมดี
เอาแก้วสวยเก้าอีกคุ้มกูเก้าไรเด้อ
ขมขมแห้ง
โอ้ยยัง
นี่ครับบักพร้าวครับ
ปาดม้วนของไก่
ครับ
โอ้ย
เขาไปละ
งัวเป็นเสือก
กินนี่แหละอีกคือเก่าอยู่
เขาว่าก่อไก่เลย เกิดวันที่เก้าที่สิบนะ เงินไปยืมมาเพื่อนเพื่อน ยาบุรีหาจากมันกูบอกบาดบักเว้ยทางนี่เว้ย มันเว้าเรื่องเงินอย่าเว้ากู เป็นแบบนี้ว่ะสัว ไปยืมแค่ดีกว่าขันนี่ ฮะ
เอ๊ะ พวกใครดีวะแค่นี้วะอันนี้อันส่วนนี้มันขี้พ่นหมดหรือยังนี่
ยังอยู่คนหน่อยมัน พอหัวหันหมด
ใช้พใช้พระกีดูกันไปให้แล้วก่อน
เข้าไปล่าง
ใช้หมองขี้เพียอยู่หมองนี่ขี้เพีย อยู่นี่บ่ขี้เพีย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
นี่นี่ เออผมเบิ่งอย่างนี้เจ้าสิปาดตัวอะไรออกก่อนนะพ่อหมายไล่ไปพลิกพลิกพลิกที่เลย
นี่ครับ ชำระเรียบร้อยแล้วครับ งานบุญครับวันนี้งานบุญ พอดีว่ามา ตายก็เลย จัดการตายเองครับไม่ได้ขายได้ครับมันตายเองครับ นี่ครับเนื้อครับ
บังได้บังได้บังได้ข้างหลัง
นี่มันมุดจะลุนจะลุนยืดไป
นี่ตัวนี้บ่ขาด
ใส่ในมันตัวใส่ในมันใส่ในมันต้องบ่ได้เกิดเข้ายิน
ไม่ลอกมันนั่นออกลอกมันออก
ว่าลูกมัน
สันในมันออกอยู่
บ้าโอ้ลวงหนาเลยเว้ย
ฮะ
กันมึงบ่มาบอกกูเลิกกูไปเต้นเบียร์ไว้สักลัง
จังไหนก็ยัง